Good morning Good morning กับชาโด ชาโดกับพระเอก เอาไม้ออกจาก เอาไม้ออกจากเสาค่ะ พระเอกก็สะลืมสะลือ มันฮ้อนเนาะพระเอกเนาะ เอาออก ไม้ค้ำกระยันเสา ตื่นเช้ามากก็จะมีแสงแดด แสงแดดทุกวันเลยค่ะ อยู่ที่เนี่ย ตื่นแต่แต่ไก่ยามเว้นน่ะ very hot in the daytime. In morning very very cold. In the cold but uh, very very fresh.
Det är lite kallt och fuktigt.
Fuktigt อืม
Det är skönt där.
อยู่ the คืน
Det är lite fuktigt.
เบิ่งดูดู
Nu ser det bättre ut. Vi får bort det här jävla trädet. Vad sa du?
สอดูว่าซะ <laughs> ชาโดมันจามอัดฝรั่งมึงดูทุกคนใส่คักใส่แหน่ ปูนก็มีแต่ใส่น้อยๆ ฝรั่งเอ้ยบัดสิเฮ็ดหยังก็บ่คือบ้านเขา
Han kan bygga den här väggen färdig.
วะ
Han kan bygga den här väggen färdig. Så lite fort. Nej, det gör det inte.
แน่ๆๆต้องเลยพระเอกเจ้าอย่ามาเว้าหยังเลย
Tja Titta vad vi ska göra.
อืม
Tja då.
อ่ามื้อนี้ก็
Titta vad vi ska göra.
ตื่นเช้ามาก็ได้มาถ่ายคลิปพระเอกตื่นขึ้นมาชงกาแฟให้เราเรียบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว อืม ยายเจิมก็จะมัดไอ้ล่างๆคือเก่าล่ะเหลือตัวหนึ่งค่ะทุกคนเพิ่นดู What he uh, last night he go up so what up there?
Han var ju där uppe.
Uh-huh. He not go up so what?
Jo, han var ju där uppe.
So
Hörde du eller? Hörde han dig så gick han där uppe.
uh, how morning han han go up I not open door for him. ชาเดอ ชาโดในแบบ ในแบบชาโดมาลงมามา โด มึงเป็นนายแบบเลยนะมึงนี่นะ นายแบบนี่นายแบบสวีเดน อันนี้ไอ้นายแบบไทยแลนด์ <laughs> นายแบบโดจ้าเด้อ
Jag satt ju till.
กาแฟพระเอกครับทุกคน ไอ้เจมก็ชงมาไว้แล้วพระเอกก็จะทำมันหม่องไส้เหล็กกับยายเจิมไปมัดแล้วค่ะคุณ เดี๋ยวยายเจิมไปอาบน้ำก่อนนะคะ Shower first and do this one.
Så dit håller man på att bygga morsan.
ว่า
Får man ha laser.
โอ้
Allt har laser.
อืม นี่ มัดแล้วแล้วอีกอันหนึ่งก็จะมัดให้แล้วอหย่างก็มัดอันเทข้านน่ะเนาะงามบ่ค่ะ ฝีมือสวยไหมคะ ฝีมือยายเจิ้มนะคะเนี่ย Good job ยอ ยอ ไม่เก่งว่ะ I working good ฉันทำสวย มาชมดอกไม้อีกเหมือนเดิมค่ะ ตอนเช้า ตอนนี้เงียบสงบก็ชมดอกไม้ชมเสียงนกเสียงอะไรก็ชมไปนะคะ เพราะว่าดอกไม้มันก็มีหมองนี่อะค่ะ ที่ได้ชมมันบอกค่ะ เหลืองสวยงามดอกทองอุไร ดอกกระดกดก ดก ออกมาแล้วก็ออกอีก ออกตลอดเวลาเลยค่ะ ดีเนาะยายเจิมก็อยากมีอย่างซี่อยู่สวีเดนจากต้นนี่ ออกดอกเบิดปีนี่แหม่เอาค่ะ เดี๋ยวไปไออาบน้ำอาบท่าก่อน อาบน้ำก่อนนะคะ คลิปวิดีโอก็เก่าแล้วอยู่แต่บ้านนี่ล่ะค่ะ Good morning everyone สวัสดีตอนเช้ามื้อนี้สิมามัดคานเหลืออีกอันนึงค่ะ มัดคานนะ อากาศวันนี้เป็นยังไง อากาศวันนี้ก็เย็นสบาย พระเอกก็มา ทอดยอดแท่นะวะอะไรอะไรนี่ยอดแท่นะเสือปะ ขันติ้งฟินิชเห็นบ่ค่ะตึกก้นเริ่มงานแต่เช้าเลยนะคะวันนี้เริ่มสี่แล้วตัวอ่านี่เกิดเล็กเดือนสีดาให้ที่ความดีที่เยอะก็เสียสีดานี้ ที่เราเคยเกิด
Vi gör det likadant som de gjorde på den sidan.
อ๋อได้ไหนเด้
Ja, you should keep it turn every other way.
You remember? And I do uh, do pray for mommy in the temple.
Ja, jag hade massa påsar över. Jag kommer inte ihåg.
Mm. Nobody go singing.
เห็นไหมคะทุกคน ร่างกายเราไม่แข็งแรงแต่จิตใจเราแข็งแรงนะคะ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปแหละค่ะ มาอยู่ไอ้ มาพักผ่อนอยู่กับครอบครัว มาหาตาเราก็ได้มาทำ ทำไอ้ ทำก่อสร้างเล็กๆน้อยๆดีกว่ามานั่งอยู่ซื่อๆแม่นบ่ค่ะ อยู่พุ่นก็อยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังมานี่ก็อากาศมันร้อนมันก็ทำได้อยู่นะคะ พอทำได้เราก็ทำไป คือบ่จ้างเขาเฮ็ดว่าติ จ้างเขาเฮ็ดก็บ่ได้ไอ้ไอ้เฮ็ดแล้วค่ะ จ้างบ่เฮ็ดก็ได้จ้างเขาเฮ็ดก็ได้นั่งเบิ่งซื่อๆมันบ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายอะนะอันนี้ถ้าเป็นงานใหญ่ๆก็จ้างเขาอยู่ค่ะ อันนี้มันงานเล็กๆทำเองได้ ไม่เป็นไร งานเล็กๆทำเองได้บัดนี้ทุกคน แต่ว่าโอ๊ยตั้งกล้องไกลบ่ได้ยินดอกเนาะค่ะยายเจิมเซาเว้าก่อน <laughs> ลืมไปว่าโทรศัพท์ไอ้ iPhone นี่จักเป็นอิหยังดอกเว้าอยู่ไกลจั่งซี้ก็บ่ได้ยินดอกค่ะ แค่ตะโกนเอา มันไม่มีไอ้อิหยังเกาะ ไม่มีไมค์ค่ะ ถ้ามีไมค์ก็ได้ยินเสียงชัดอยู่เนาะอันนี้มันไม่มีไมค์ มัดคานกันแล้วแล้วค่ะ นี่ค่ะยายเจิ้มมัดคาน เห็นไหมคะ เอ้ยปฏิว่าไอ้เจ้าเจ้าคือเฮ็ดเป็นแท้ว่าติเนาะ เฮ็ดเป็นนั่นแหละค่ะ เห็นบ่งามบ่ น้องชายผมก็ยังว่าป๊าดคือเฮ็ดงามแท้ว่ะระเบียบเรียบร้อยดีแท้ อ้าวก็คนระเบียบเรียบร้อยเนาะเฮ็ดหยังก็งามระเบียบเรียบร้อยเบิดนั่นล่ะ เพิ่นย้องเจ้าของพู้นเด้ค่ะบ่มีคนย้อง อ่ะค่ะสิไปวัดนั่นซอยพระเอกก่อน วัดข้างหลัง วัดข้างหลังอิหยังไปไปเบิ่งดู เยอะดู ใส่อันท่อไอ้นี่ค่ะทุกคน
Den här ska vi ha nu, vi, nu när vi ska sätta avloppet.
โอเค เดี๋ยว สิวัดก่อนค่ะ อืม ท่อ ท่อหยังเตฟาน can you say อ่ะ เอาวัดก่อนค่ะพระเอกบ่เว้าดอก อันมาทายน้ำยาเอ็นเพื่อนเฮ็ดขนมจีนค่ะทุกคน อันนี้น้ำยาไก่นะคะ น้ำยาไก่กะทิ อันนี้ก็น้ำยาป่า ไอ้หม้อหม้อน้อยๆขายแค่เบิดแค่นี้นะคะบ่เฮ็ดใหญ่ๆทำแค่แบบว่า ขายพอพ่อเบิดแล้วนางเนาะอืมมาหม้อใหญ่ๆหม้อทำนี่ก็พอนี่ก็สิมาซื้อไปกินอันว่าสิไปซื้อไปให้พระเอกน้ำยาหวานมันก็เลยบ่มีน่ะ มื้ออื่นเขาค่อยจะเฮ็ดว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิไปถ่ายหม่องขนมจีนให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะถ่ายได้น้ำยาก่อน วันนี้ก็มาซื้อขนมจีนในหมู่ค่ะฟืนเขาก็เก็บมาวางไว้นี่ เต็มเลยเขาไปซื้อมา ขนมจีนเขาอะตอนในปีที่แล้วที่มาถ่ายนะคะ นี่ก็ไอ้เก็บเรียบร้อยแล้ว เก็บเส้นแล้ว นี่ อันเท่าไหร่ก็นั่ง
ฮัลโหล ใส่แว่นตางาม
สะอาดบ่ค่ะเบิ่งทุกคนพุ่น อันเพื่อนยายเจิมนี่เขาเป็นคนสะอาดเด้อค่ะ สะอาดคือกับยายเจิมมันล่ะ <laughs> เดี๋ยวทายเพื่อนจักหน่อยก่อน เฮ้ เขาถ่ายไกลๆดอกเขาว่าถ่ายเห็นหน้าดอกเขาถ่ายเห็นแต่ขนม อืม นี่ของพระเอกค่ะทุกคน What is it?
Det här är Bostongurka, kallar de det här.
อืม ไส้กรอกขนมปัง แล้วก็ ยังก็มัสตาร์ด มาซอสมะเขือเทศ แล้วก็นั่นก็จะเป็นใน แตงกวา
Här får mamma knyta sen vad hon gör.
โอเค เอากินซะ เก็บผักอีตูก่อนค่ะเก็บผักอีตูไปกินกับขนมจีน ผักอีตูสดๆค่ะ แป๊บเดียวก็เดือนหนึ่งแล้วทุกคนเอ้ยจะได้กลับสวีเดนแล้ว มาเร็วแท้ จะได้กินผักเบิดทุกอย่างก็ สิได้ไปเบิดแล้วนี่นะ ผักก็ยังเหลืออยู่เด้ยังบ่ทันเบิดเลยบักฮุ่งก็เต็มอยู่เลยค่ะ บักฮุ่งก็กินแต่บักฮุ่งสดค่ะ กินแต่มะละกอสุกมะละกอดิบก็ยังบ่ได้กินเลยค่ะ มะละกอสุกอันนี้ก็สุกเหลืองเต็มแล้วค่ะทุกคนมึงดู กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วค่ะไปค่ะไปกินขนมจีน นี่ตะไคร้ มะฮุ่งสุก เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่แหละต้นนี้นะงามงามเนาะพระเอกก็กินอยู่พุ่นละ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดนมาทุกคนมากินขนมจีน ขนมจีนกับยายเจิมผัก ซ่อนไปใส่พระเอกโอ้นี่ซ่อน มาขอยืมนี่ซ่อนแน่พระเอก อืม อืมขนมจีนแซ่บๆไปซื้อน้ำมูลล่ะค่ะ มูลเขาเฮ็ดขนมจีนอยู่ทั้งข้างเนี่ย หันมาทางนี้จังหน่อยดู มันคือบ่เห็นพระเอกเงียบมานี่ดู บ่เห็นยายเจิมกินนี่ไหม นี่ถั่วค่ะอันนี้ผักอีตูเนี่ยผักอีตูโรยลงไปเลย กินไปเลยอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ได้ยาก <laughs> ไม่ได้กินโซ่ทุกคนเบิ่งจักเทีย อันนี้มันแตกนะคะทุกคนเห็นไหม สุกหูไปเบิ่ง อืม แซ่บค่ะ ถั่วเนี่ยกัดไปเลย เอา คือสะอึกผู้ใดบอกพื้น เอฟ ซี บอกพื้นยายเจิมบอกสะอึกอึกเลยค่ะ อึก สะอึกแค้นเลยค่ะทุกคนเฮ้อ เบิดแสบเลย ขอบคุณยายเจียมมีหยังยายเจียมก็อยู่แต่บ้านนี่ล่ะอย่าบอกพื้นเถอะ ตายอยู่ตลอดบ้านนี่บ่ได้ไปไสดอกค่ะ สิเดือนหนึ่งแล้วพระเอกพาแต่อยู่บ้านบ่ไปไสมาไส มาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จังซี่ที่เห็นนั่นล่ะค่ะ กินไปเว้าไปตามสไตล์ยายเจียมคือเก่า แซ่บ อืมบ่เผ็ดปานใดค่ะ ขนมจีนอยากหยังก็กิน อยากหยังก็ได้กินเบิดค่ะ อยากกินผักนี่หยังก็ได้กินแต่หากว่าบ่มีเวลาได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง มาอยู่ในครอบครัวเนาะค่ะนะ เสียงพระเอกทุกคนเลยกินจนว่าเอื้อม โอ้ยพระเอก กินอิ่มแล้วค่ะทุกคน กินอิ่มแล้วก็มาคุยกันจักหน่อย แล้วก็จะไปกินต่ออยู่ค่ะ ซื้อมาหลายอยู่ พระเอกเราว่าจะลองกินแต่ว่าบ่มีน้ำยาหวานค่ะ มื้ออื่นน่ะสิให้ซื้อน้ำยาหวานมาให้พระเอกลองกิน อันขนมเส้นนะคะ พระเอกก็เตรียมตัวไป ทำนู่นทำนี่เหมือนเดิม เฮ็ดไปพร้อมกับทุกคนเหงื่อออก เหงื่อออกมันเงียบเงียบ ดำยังจะเจิมดำแล้วเห็นบอกค่ะทุกคนหน้าก็ดำผิวก็ดำไปหมดเลยค่ะดำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตากแดดนะคะเนาะเพราะว่าไอ้ผิวอะยายเจิมก็ดำอยู่แล้วแค่ว่าถือแดดแห้งดำไปเลยค่ะ แต่มาอยู่บ้านก็ มีความสุขดีค่ะทุกคนอยู่แต่น้ำพอน้ำไอ้พี่สาวอยู่อยู่ได้เลาะบ้านเนี่ยค่ะ อันลูกชาย ลูกสะใภ้เพิ่นก็ไปทำงานโอ้สวัสดีครับ <laughs> พระเอก ผู้จักก้อมนะพระเอกสวัสดีครับบ่ปากบ่เว้าเอ้ย อันเว้าเรื่องลูกชายลูกสะใภ้เพลงงานเขากลับมาก็จะทุ่มหนึ่งแม่นบ่ค่ะเขาเฮ็ดตอนนี้จะมีไอ้จะมีโอลูกชายน่ะ เขาทำงานนั่น นั่นโรงงานน้ำตาลนะคะ แต่น้องชายเขาเฮ็ดงานโรงน้ำตาลก็ไอ้ลูกชายนั่นล่ะค่ะ แต่มื้อนี้เขาบ่ได้มาเขาเฮ็ดกะยามคืนถ้ามื้อใดจะให้เขาซอยก็ให้เขามาซอย ก็มื้อนี้บ่ได้มามื้อวานนี้ก็ขุดมันฝรั่งเอ้ยขุดมันเทศให้ทุกคนเบิ่งนั่นล่ะค่ะ แล้วก็นึ่งกิน นึ่งกินเฮ็ดหวานกินแซ่บแซ่บ แค่นี้ล่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยค่ะเขียนกำลังใจมาให้ยายเจิมและครอบครัว พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้คนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.